อิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการที่เรียกว่าการโจมตีที่แม่นยำต่อเป้าหมายทางทหารในอิหร่าน เพื่อตอบโต้การยิงขีปนาวุธเกือบ 200 ลูกที่เตหะรานยิงมายังอิสราเอลเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน กล่าวว่าการโจมตีเมื่อต้นเดือนตุลาคม ดังกล่าวเป็นการตอบโต้การสังหารผู้นำของกลุ่มติดอาวุธ 2 กลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ได้แก่กลุ่มฮามาสในกาซาและกลุ่มอิสบัลเลาะห์ในเลบานอน โดยกลุ่มอิสบัลเลาะห์ได้ยิงจรวดข้ามพรมแดนตอนเหนือของอิสราเอล นับตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลจากฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ความขัดแย้งที่ทวีรุนแรงมากขึ้นกำลังสร้างแรงกดดันต่อความสัมพันธ์ของชาติต่างๆทั่วโลก รวมถึงระหว่างชาติมหาอำนาจด้วยกัน ขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศสนับสนุนอิสราเอล แต่สำหรับจีนกับรัสเซียแล้ว เดิมพันของพวกเขาคืออะไร และจะตอบสนองอย่างไรต่อกรณีนี้ คลิปนี้ครับจะพาไปรับชมท่าทีของรัสเซียและจีนยืนอยู่จุดไหน จากความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน รัสเซียพันธมิตรที่ขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่สายตาจับจ้องอยู่ที่ยูเครน รัสเซียและอิหร่านไม่ได้เป็นพันธมิตรกันอย่างเป็นทางการ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และทั้งสองประเทศกำลังอยู่ในขั้นตอนการสรุปข้อตกลงหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน พบกับนายมัสอูดเปเซกิยาน ประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่าน เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ยังพูดถึงจุดยืนที่ใกล้ชิดของพวกเขาต่อเหตุการณ์ต่างๆของโลก อิหร่านเป็นพันธมิตรกับรัสเซียอย่างแข็งขันมากในกรณียูเครน โดยทางสหรัฐและสหราชอาณาจักรกล่าวว่ารัฐบาลเตหะรานจัดหาขีปนาวุธนำวิถีและโดรนโจมตีหลายร้อยลำให้กับมอสโก แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอิหร่านจะออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการว่าไม่ได้จัดส่งขีปนาวุธดังกล่าวให้ก็ตาม แต่สมาชิกสภาผู้แทนของอิหร่านได้ออกมากล่าวว่าอาวุธต่างๆถูกส่งออกไปเพื่อแลกกับการนำเข้าอาหารมายังอิหร่าน กองทัพอากาศของอิหร่านลดขนาดอย่างมากหลังประเทศถูกคว่ำบาตรมานานหลายปี แต่ดูเหมือนว่ารัสเซียได้มอบเครื่องบินโจมตีขนาดเบาอย่างน้อยหนึ่งลำจากรายงานของ Jane's Defense และเพื่อการตอบโต้ที่ช่วยส่งอาวุธให้ในช่วงที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านระลอกสุดท้าย มอสโกถูกคาดหวังจากอิหร่านว่าจะช่วยขัดขวางมติสำคัญใดๆของสหประชาชาติที่ต้องการให้อิหร่านยุติการใช้กำลังต่อต้านอิสราเอล สำหรับรัสเซียแล้วความขัดแย้งในตะวันออกกลางยังช่วยเบี่ยงเบนความสนใจและทรัพยากรของชาติตะวันตกออกจากยูเครน ซึ่งกองกำลังของรัสเซียได้รุกคืบเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม ทางเครมลินยังคงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดจากการโจมตีของอิสราเอลต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งในอิหร่าน เนื่องจากทางรัสเซียก็กำลังถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติอย่างหนักทำให้เส้นทางการส่งขายน้ำมันมีอยู่จำกัด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเส้นทางจากอินเดียผ่านไปยังอิหร่าน ทางเตหะรานก็สนับสนุนกองกำลังตัวแทนหลายกลุ่มในตะวันออกกลาง รวมถึงกลุ่มติดอาวุธอิสบอลเลาะห์ในเลบานอน และกลุ่มฮามาสในกาซา ดูเหมือนว่ามอสโกจะสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับฮามาสมากขึ้น โดยพบว่าคณะผู้นำสูงสุดของกลุ่มดังกล่าวได้เดินทางมาเยือนมอสโกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี แม้ว่ารัสเซียต้องการอิหร่านมากกว่าต้องการอิสราเอล แต่ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศไว้ ส่วนอิสราเอลนั้นแม้จะวิพากษ์วิจารณ์สงครามรัสเซียในยูเครน รวมถึงการเป็นพันธมิตรกับอิหร่าน แต่ก็ยังปฏิเสธจะส่งอาวุธให้กับยูเครนจนถึงตอนนี้ แม้ว่าจะมีการร้องขอมาก็ตาม ดังนั้นรัสเซียอาจกำลังพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะเริ่มส่งอาวุธให้กับยูเครน หากประเทศของตนเข้าข้างอิหร่านอย่างหนักแน่น ถึงแม้ว่าสงครามครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางอาจกำจัดความสามารถของอิสราเอลในการทำเช่นนั้นก็ตาม ผลประโยชน์ของรัสเซียและอิหร่านยังมีความขัดแย้งกันในคอเคซัสใต้ ซึ่งต่อมากลายเป็นศูนย์กลางการค้าและพลังงานที่สำคัญของรัสเซีย อาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยและมีประชากรมากที่สุดในภูมิภาค มีพรมแดนติดกับทั้งรัสเซียและอิหร่าน ได้ตกลงจะพัฒนาระเบียงการขนส่งระหว่างเหนือใต้ เพื่อปรับปรุงถนน ทางรถไฟ และการเดินเรือระหว่างสองประเทศ อย่างไรก็ตาม อาเซอร์ไบจานยังมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ใกล้ชิดกับอิสราเอล ซึ่งจัดหาโดรนและอาวุธขั้นสูงอื่นๆ ให้กับประเทศมาอย่างยาวนานแล้ว โดยในเดือนกันยายนปี 2023 ทางอาเซอร์ไบจานยึดคืนพื้นที่ที่นาโกโนคาราบักกลับคืนมา และจากข้อมูลการติดตามเที่ยวบินที่วิเคราะห์โดยสำนักงานข่าว AP แสดงให้เห็นว่าการขนส่งอาวุธจากอิสราเอลเพิ่มสูงขึ้นมาก ก่อนปฏิบัติการดังกล่าวจะเกิดขึ้น ในอดีตนั้น อิหร่านเคยกล่าวหาอาเซอร์ไบจานว่าปล่อยให้อิสราเอลใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารเพื่อสอดแนมอิหร่าน ซึ่งทางอาเซอร์ไบจานได้ปฏิเสธไป แต่สำหรับรัสเซียแล้วอาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง หากการโจมตีอีกครั้งของอิสราเอลไปยังอิหร่าน สร้างความกดดันให้กับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอาเซอร์ไบจาน แต่ในความขัดแย้งนี้ก็ไม่ได้ต่างจากเหตุขัดแย้งที่อื่น ซึ่งรัสเซียจะรับบทตามประเทศจีนอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมอสโกพึ่งพาจีนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี การเมือง หรือยุทธศาสตร์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเข้าชิ้นส่วนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับอาวุธของตน ดังนั้นหากจีนแสดงความกังวล เราก็เชื่อได้ว่ารัสเซียจะรับฟัง จีน สนับสนุนอิหร่านโดยไม่ถูกลากเข้าไปในความขัดแย้ง จีนกับอิหร่านมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานาน ตั้งแต่หุ้นส่วนทางการทูตไปจนถึงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ คาดว่าจุดยืนของจีนจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมมากหลังจากอิสราเอลโจมตีอิหร่าน และปักกิ่งมีแนวโน้มใช้วาทศิลป์สนับสนุนอิหร่านต่อไป โดยรักษาระยะห่างเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตนเองถูกลากเข้าไปสู่ความขัดแย้งในวงกว้าง เมื่อถูกขอให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธของอิหร่าน ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนไม่ได้กล่าวถึงอิหร่านแม้แต่น้อย แต่บอกเพียงว่าปักกิ่งคัดค้านการละเมิดอำนาจธิปไตยของเลบานอน โดยอ้างถึงการรุกรานเลบานอนของอิสราเอล ซึ่งเธออ้างว่าฉนวนกาซาเป็นสาเหตุของความวุ่นวายในตะวันออกกลาง ในสารทางการของปักกิ่ง รวมถึงข่าวสารต่างๆของรัฐ ต่างแสดงจุดยืนที่คล้ายคลึงกันอย่างชัดเจน นับตั้งแต่เกิดการโจมตีของฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ซึ่งทางจีนไม่ได้ออกมาประณามแต่อย่างใด นอกจากนี้รัฐบาลปักกิ่งยังเรียกร้องให้ลดความรุนแรงและหยุดยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมถึงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ส่งเสริมการทูตกับเลบานอน และส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่การเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลและอิหร่านจะกระตุ้นให้จีนแสดงความคิดเห็นที่รุนแรงขึ้นหรือไม่ ซึ่งพบว่าจีนมีการลงทุนจำนวนมากในอิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี ซึ่งจีนยังคงรักษาการลงทุนต่างๆ เหล่านี้ไว้ท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังดำเนินไป ดังนั้นจีนอาจต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการทำให้อิสราเอลรู้สึกเป็นศัตรูในฐานะพันธมิตรทางเศรษฐกิจ ด้วยการปรับตัวให้สอดคล้องเข้ากับเตหะรานอย่างเต็มที่ ซึ่งในการตอบโต้รอบนี้อิสราเอลไม่ได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันของอิหร่าน แต่ยังไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่จะเกิดการโจมตีโรงงานเหล่านี้ในอนาคต ส่วนจีนเองก็พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบเป็นอย่างมาก และ 90% ของการส่งออกน้ำมันดิบของอิหร่านก็ถูกส่งไปยังจีน จากข้อมูลของบริษัททางการเงิน S&P Global ดังนั้นหากการตอบโต้ของอิสราเอลสร้างความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันที่กระทบการส่งออก ปักกิ่งน่าจะออกมาพูดอะไรบางอย่าง เพื่อประณามการกระทำของอิสราเอล ซึ่งจีนยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่าน แม้จะมีการคว่ำบาตรจากสหรัฐ นอกจากนี้จีนจึงเป็นตัวกลางในข้อตกลงฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิหร่านและซาอุดิอาระเบียในปี 2023 สื่อต่างๆ ยังรายงานและอ้างว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐแนะนำให้วอชิงตันขอให้จีนใช้อิทธิพลที่มีเหนือเตหะรานด้วย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อการควบคุมกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนที่มีอิหร่านหนุนหลังอยู่ เนื่องจากเป็นกลุ่มที่โจมตีการขนส่งในทะเลแดงมาจนถึงตอนนี้ แม้อาจจะมีคำขอเพิ่มเติมจากวอชิงตันเช่นนั้น แต่เตหะรานก็ไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอของปักกิ่ง และจีนไม่น่าจะรับฟังคำขอดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นสิ่งที่มาจากสหรัฐ หากไม่มีปัจจัยอื่นมาเพิ่มเติม จีนจะขอโอกาสนี้เพื่อวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐ และเพิ่มอิทธิพลของตนเองในระดับโลก ด้วยการสนับสนุนอุดมการณ์ของปาเลสไตน์ในลักษณะที่ฟังแล้วสมเหตุสมผลต่อกลุ่มประเทศโลกใต้ มีความเสี่ยงเพียงเล็กน้อยสำหรับจีนในการรักษาสถานะเพื่อเป็นผู้สังเกตการณ์ในปัจจุบัน เพราะท้ายที่สุดแล้วปักกิ่งยังสามารถหันไปหาผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อื่นๆ เช่น ซาอุดิอาระเบีย หรือรัสเซียได้หากจำเป็น ดังนั้นไม่ว่าเราจะได้ยินภาษาอะไรก็ตามออกมาจากปากรัฐบาลจีนในไม่กี่วันข้างหน้า ดูเหมือนว่าจีนไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญ และนี่ก็คือท่าทีของรัสเซียและจีนต่อความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ